สวัสดีครับ ใครที่เบื่อจะมาคอยปรับเสียงแยกแต่ละแอปนะฮะเช่นแบบเวลาที่เราฟังเพลงหรือดู YouTube แล้วเราเปิดแอปขึ้นมาเราก็คือตั้งเสียงไว้ตามที่เราพอใจนะครับ แล้วก็เวลาบางทีเราเล่นเกมบางเกมนะครับ เราไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราเปิดเกมขึ้นมาเล่นอะไรเงี้ยเราต้องการใช้เป็นเสียงเงียบนะขี้เกียจมาคอยหรี่เสียงหรือบางทีหรี่ไม่ทันนะครับ คนรอบข้างก็รู้นะครับว่าเราเปิดเกมขึ้นมานะครับ วันนี้ผมเลยมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถจัดการตั้งค่าเสียงแยกตามแอปพลิเคชันได้นะครับ บนระบบ Android นะฮะแอปตัวนี้นะครับ ปกติราคา 22 บาท แต่ช่วงนี้เขา ให้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 3 วันนะครับ วันนี้วันที่ 17 เมษายนนะฮะก็น่าจะถึงครับประมาณวันที่ 20 นะครับก็แนะนำว่าไปโหลดกันไว้ก่อนนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ทีหลังนะครับ ก็อาจจะต้อง เสีย นะครับตามราคาเต็มนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อให้แอปตัวนี้ทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็รับแนะนำให้ทำตามคลิปนี้ให้ครบนะครับ เราจะต้องเปิดสิทธิ์นะครับ usage permission นะครับ เพื่อให้แอปตัวนี้ ทำการรู้ว่า เครื่องของเราเนี่ยกำลังเปิดใช้งานแอปพลิเคชันอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ แอปจะได้ทำงานให้ถูกต้องต่อไปนะครับ ในส่วนของ do not disturb permission ตรงนี้เป็นเรื่องของโหมดห้ามรบกวนนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะฮะก็จะให้เรา เปิดให้สิทธิ์ตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อให้แอปเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องตอนนี้ไอตอนแรกที่ผมปรับเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกกำหนดนะฮะต้องดูให้แน่ใจนะครับว่าจะต้องเขียวทั้ง 2 อันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ยังไงจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าลบแอปทิ้งนะครับ แล้วลงใหม่ตั้งแต่แรกนะฮะ สิทธิ์เนี่ยมันจะต้องหายไปจากหน้าจอแบบนี้นะครับ ถ้ามีอะไร สักอย่างที่มัน ไม่ตามที่ ในคลิปนี้นะครับก็แอปก็อาจจะทำงานไม่ถูกต้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องให้เช็คนะครับก็คือจะต้องเปิดสิทธิ์ไว้ด้วยนะครับ มุมบนขวาเนี่ยจะต้องเป็นสีเขียว แล้วก็ ในเมนูมุมบนซ้ายนะครับที่ Setting นะครับ ให้ดูว่า Enable ตรงนี้เนี่ยทำงานไว้ด้วยนะฮะให้เช็คดูด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราไปค่อยไปกำหนดตัวแอปพลิเคชันที่เราจะทำการแยกเสียงนะครับ ในที่นี้ผมจะลองให้ดู 2 แอปนะครับอันแรกเป็นแอปเกมนะครับ War Alliance ผมจะต้องการ เล่นแบบเงียบนะครับ ก็คือเลือกเสียงแบบเงียบนะครับ อันนี้อันไหนที่มันเป็นเสียงมาเนี่ยก็แนะนำว่าให้เลื่อนสไลด์ไปทางด้านซ้ายสุดนะครับ มันก็จะเป็นเสียงเงียบ Voice Call อาจจะไม่ต้องหรี่เพราะว่า มันเป็นเสียงโทรศัพท์นะครับ เวลาโทรเข้าหรือว่าใครอยากหรี่ไปก็ได้นะฮะ จะได้ ดูง่ายๆนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาปรับครั้งแรกเนี่ย จะมี default volume setting ขึ้นมาตรงนี้แนะนำว่าอย่ากดผ่านนะครับ ให้กดตั้งค่าก่อน เพราะตรงนี้คือค่ามาตรฐานนะครับ ของแต่ละโหมดนะครับ โหมด normal คือโหมดปกตินะครับ ก็ตั้งเสียงไว้เลยนะครับ เป็นโหมดปกตินะครับ slide bar ที่ไปทางขวาเนี่ยก็คือจะเป็นเสียงดังนะครับ อันนี้ปกติ Vibrate เนี่ยเป็นเสียง ไม่มีเสียงนะครับ เป็นระบบสั่นนะครับ เป็นระบบสั่น เพราะฉะนั้นก็ตั้งปิดไปหมดเลยฮะหรืออาจจะเหลือ voice call ไว้อันเดียวนะฮะ voice call เนี่ยก็คือเวลา โทรออกหรือรับสายนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ก็เป็นฟังก์ชันหลักของมันเนาะ ส่วน silent เนี่ย ก็ดูนะครับ ไปทางซ้ายให้หมดเลยก็ได้ครับ เพราะส่วนใหญ่คนตั้ง silent ไว้เนี่ยก็คือไม่ต้องการให้ใครรบกวนอยู่แล้วนะครับ โอเค เมื่อปรับตั้งค่าแต่ละอันโอเค แล้วกดโค้ดนะครับ แอปต่อมานะครับก็คือ YouTube เนี่ยฮะ YouTube เนี่ยจะตั้งแบบโหมดปกติเลยนะฮะ ก็เช็คดูค่าพวก นี้อีกทีนะฮะว่าโอเคสไลด์เนี่ยมันถูกออกมาระดับเปิดเสียงแล้วนะโอเค หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามา ลอง ทดสอบกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าแอปเกมก่อนนะครับ เห็นไหมฮะเข้าแอปเกมมาเนี่ยจะแบบ เงียบกริบเลยนะครับไม่มีเสียงเลยนะฮะโอเค เราไปลองแอป YouTube กันครับ เห็นย่อแอปเกมก่อนจะสังเกตนะครับว่าตัวโทรศัพท์เนี่ยถูกโหมดปรับเป็นโหมดไม่มีเสียงทันทีนะครับ เห็นไหมฮะนี่ รูปลำโพงเนี่ยหายไปนะครับ Volume Manager ก็จะใช้โหมดปิดเสียงอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะเข้าแอป YouTube นะครับ ปรากฏเข้าแอป YouTube มานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพอกด Play เนี่ย เห็นไหมฮะ รูปไอ้โทรศัพท์แบบปิดเสียงเนี่ยหายไปเลยนะครับ
เป็นเกม
เห็นไหมฮะ
วางแผนกลยุทธ์นะครับ แนว Tower Defense นะครับหรือ
อันนั้นอาจจะเป็น voice call หรืออะไรแต่ว่าเสี
ป้องกันหอคอยนะครับผสมกับแนว RPG นะคีรับเพราะว่าเรา
ยงก็ม เพิ่มมาตามที่แอปเราตั้งตามปกติเลยนะครับ ถ้าเราต้องการจะให้มีเสียงลำโพงขึ้นมา เราอาจจะกดที่ตรง แถบ notification แล้วก็กดเอาเองก็ได้นะฮะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ขึ้นมา แต่จริงๆเนี่ยแอปมันก็ทำงานถูกต้องแล้วแหละ เพราะว่ามันก็คือมีเสียงตัว ตามแอปพลิเคชันที่เราตั้งขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับแอปตัวนี้ก็จะเป็นแอปหนึ่งนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ ในการปรับตั้งเสียงนะครับ แยกแอปนะครับสำคัญที่ว่ากำหนดสิทธิ์ตอนเข้าแอปพลิเคชันให้ถูกต้องตามต้นคลิปนะครับ ถ้า กำหนดไม่ตรงตาม ที่ผมมาทำให้ดูตอนต้นคลิปแอปมันจะทำงานได้ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ